พรพรรณชี้จุดบกพร่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังพ่ายโปแลนด์ใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกนัดที่ สาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบสี่ ของโลกพ่ายทีมชาติโปแลนด์อันดับ เก้า ของโลกแบบขาดลอย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า หล่นลงมารั้งอันดับ เก้า ของตาราง หลังจบเกมพรพรรณ เกิดปราชญ์เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยออกมาเปิดเผยว่า รู้สึกว่าทีมค่อนข้างจะตื่นตัวน้อยไป ระดับการตื่นตัวค่อนข้างที่จะสวิง บวกกับเขาที่ตัวสูง บล็อกดี มีโซนรับที่ดี เราเซตหลอกก็จริง แต่ก็ตีเข้าโซนเขาหมดเลย เขาพยายามตีโอเวอร์เราตลอดเลย ทำให้เราเข้าโซนไม่ทัน พอเขาตีปุ๊บก็ลงพื้นสนามตลอดเลยค่ะ ด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ก็ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆ ทั้งในเรื่องของเกมที่เขาวางมา การเข้าทำของเราทำแล้วไม่ค่อยสำเร็จได้ แล้วเขาโต้กลับมาเราเอาไม่อยู่ และอีกอย่างที่เขาทำได้ยอดเยี่ยมคือ เขาเสิร์ฟได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในสองเซตแรกที่เราทำแทบลำบากมาก ในเรื่องของการรับเสิร์ฟและการเข้าทำ ส่วนเกมกับเกาหลีใต้ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีขึ้น เรามีเรื่องที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไข รวมถึงสภาพร่างกายด้วยที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ได้ของแต่ละคนเราพยายามควบคุมสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลงสนามพบกับนักตบสาวแดนกิมจิวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดที่ สี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ บักกะบู ดอท ทีวี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ